สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูใน quest เริ่มต้นนะครับ ช่วงแรกผมไม่ได้อัด ก็จะมาผมก็จะไม่เลือกตัวขวานเนี่ยครับ ไม่รู้เลือกตัวไหน ส่วน skill ต่างๆ ผมก็ไม่ได้ศึกษาตัวนี้มานะ ผมก็อัพไว้อย่างละ 20 นะ แต่ passive นี่ผมก็ อัพไว้อย่างละ 20 ยกเว้นพลังโจมตีกายภาพพอเป็นสายโจมตีกายภาพ ส่วน Soul Linker ก็เปิดได้น้องนินจา 7 ดาวมาก็อัพเลเวลไปที่ 56 ทำการอัพ skill ไปเต็ม แล้วก็ ติดของแต่ว่าไม่ได้อัพเลเวลของให้ พลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่ 200,000 นะครับ มาเริ่มจาก quest แรก 23-16 ไปลุยกันเลย ครับจะเห็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปล่อยมันใช้ skill ไปเรื่อยๆ ก็คือให้มันสู้ auto ไปเลย ก็จะผ่าน quest นี้ได้อย่างไม่ยากนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนก่อนที่จะเริ่มทำ quest 23-20 พอเรากดสมมุติเรากด manual นี้มันจะกลายเป็น auto นี้เนาะมันจะโจมตีอัตโนมัติ แต่ว่ากับขวดเลือดทางด้านเนี้ย ก็คือจะเห็นว่ามันวิ่งก็คือมันเติมอัตโนมัติใช่ไหม แต่ตอนแรกมันจะยังไม่เติม ให้เราทำการสไลด์ ขึ้นด้านบนตรงนี้ก่อน ทำได้ทั้ง จะเห็นว่าทำได้ทั้ง ของเราและก็ของโซลิงเกอร์ ก็คือยา2ขวดเนี่ยมันจะเป็นขวดเดียวกัน เดี๋ยวผมปิดไว้ให้ดูเนี่ย ปิดการเติม auto ทีนี้ถ้าจะเปิดใช้เราก็ทำการสไลด์ขึ้นมา แล้วก็คลิกเลือกที่ auto มันจะหมุนวนเป็นวงกลมแสดงว่ามันจะเติมอัตโนมัติ เดี๋ยวผมทำไว้ทั้งโซลิงเกอร์และของตัวเรา ทำไมของโซลิงเกอร์ไม่ติด อาจจะ ตายอยู่ พอเราเรียก Soul Linker ออกมาปุ๊บมันจะขึ้นตามที่อัตโนมัติไว้ให้ เวลาซื้อยาเราทำการ สไลด์ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วคลิกซื้อที่ตรงนี้ได้เลย ระบุจำนวนไปเลย โดยที่ผมเล่นมาผมจะใช้เฉพาะตัวคุณภาพขวดละ500เหรียญทอง มันจะเติมฟื้นฟู 30% ทีนี้ในการตั้งค่าเราสามารถตั้งได้ว่าเมื่อ เลือดเราเหลืออยู่ต่ำกว่าเท่าไหร่ให้เติมอัตโนมัติ โดยที่กดที่ขีด3ขีด จากนั้น คลิกที่ฟันเฟือง แล้วก็ต่อสู้ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นว่า อิงจาก HP ที่ใช้ตัวละคร อันนี้จะเป็นของตัวเรา เราเลือกได้ว่าจะเลือกที่ 30% 50% หรือ 70% ผมเลือกที่ 70 ไปเลย เพราะว่าพอต่ำกว่า 70 ปุ๊บ เติม 30 เข้าไปมันก็จะเกือบเต็ม เช่นเดียวกันของ Soul Linker ผมก็ตั้งไว้ที่ 70% ต่อไปเราก็ จะเริ่มทำ quest 23-20 กันนะครับ ที่ต้องแนะนำเพราะว่าเผื่อบางคนมือใหม่แล้วกดซื้อกล่องข้ามมาเลย ไม่ได้เล่น ตาม quest ตอนเลเวลแรกๆที่มันมีสอน เขาก็อาจจะยังซื้อน้ำยาไม่เป็น หรือทำให้มันเติมอัตโนมัติไม่เป็นอะไรแบบนี้ เราใกล้ตายแล้ว เราก็ถอยออกมาก่อน เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้เลือดผมเหลือน้อยมาก แต่ว่ามันก็เติมเอง พอมันวน cooldown เสร็จปุ๊บ คอยดูนะ มันวน cooldown เสร็จปุ๊บ มันจะเติมให้ขึ้นมาเองนะ เนี่ยเห็นไหม มันเพิ่มมาขนาดนี้เลย เดี๋ยวพอเราเลือดใกล้หมด เราก็หลบออกมาก่อนนะ ให้มัน cooldown เสร็จ เราก็วิ่งหนีไปก่อน ให้มัน cooldown เสร็จ เติมเลือด แล้วเราก็เข้าไปสู้ต่อ แต่ตอนมันง้างอ่ะเดี๋ยวเรารอ cooldown หลบทางหลบนี้เสร็จ คือตอนที่มันง้างโจมตีเราอ่ะเรากดหลบตรงนี้หลบเอาก็ได้ เนี่ย ถ้าหลบเรายัง cooldown ไม่ทันเราก็กดเดินหลบเอาธรรมดาก็ได้ มันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันจะไม่โจมตี พยายามหลบมันแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งจูมัน เห็นมันง้างมือขึ้นแล้วก็กดเดินหลบออก พอมันง้างมือเราก็กดเดินหลบอย่างเงี้ย โอ้โอ้โอ้เราเกือบตาย เห็นขึ้นโซลิงเกอร์ นึกว่าเราชนะแล้ว เนี่ย เราก็ต้องแบบ ไม่ใช่ยืนบวกอย่างเดียวนะเราก็จะมีวิ่งเข้าวิ่งออกบ้าง หลบไปเติมเลือดอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็น quest 23-25 นะครับเหตุผลของผู้ลี้ภัย จุดอ่อนเป็นประเภทโจมตีเราก็โชคดีได้น้องนินจาประเภทโจมตีมาพอดี ทีนี้มาดูของก็ของที่มันแจกให้มาเลย ของมันก็จะเป็นของที่แจกให้มาเลยนะ พลังโจมตีก็เท่าเดิม 215,000 ก็คือยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลย skill ผมก็ จริงๆผมก็เซตไว้ มั่วๆไปอะเอาไว้ฟาร์มไม่อะไร อ่านดูแล้วก็จัดลงไป แล้วก็อัพยัง ไม่เต็มเลยด้วยเนี่ย อัพไว้อย่างละ20ใครที่สนใจในตัวนี้ก็สามารถดู ช่องอื่นคนที่เขาเล่นไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับก็ดูว่าเขาแนะนำเซตไหนเซต skill ไหนฟาร์มเซต skill ไหน ตีบอสเซต skill ไหน PVP อะไรแบบนี้ได้ ตัวโซลิงเกอร์ก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มจาก quest ที่แล้ว เท่าเดิม Quest นี้จะเป็น quest สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้ถ้า อีก2 quest 23 30 และ 23 38 ถ้ายังมีเพื่อนๆติดอยู่ ก็อาจจะกลับมาทำต่อนะครับไปทำ quest กันเลย
Good. I was just about to get bored. I'll slash and rip your soul apart.
ตัวลูกน้องนี่น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ก็ให้มันใช้ skill ไปอัตโนมัติออกไปเลย
I'll slash and rip your soul apart.
นี่ แวะใช้ skill Soul Linker เล่นหน่อย ขโมยบูสแมน
Good. I was just about to.
อัด นั้นดีครับ
I'll slash and rip your soul.
ลิอาจเป็น ขโมยเหรอ
Watch and learn. I'll slash and rip your soul apart.
มันง้างขวานมาเราก็หลบ ให้มันหันไปตี ก็มีหลบบ้างให้มันหันไปตีกับลูกน้องเรา อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนแล้วเข้าไปตีใหม่
I'll slash and rip your soul apart.
ก็จะผ่านแล้วนะครับ เราก็ต้องมีหลบบ้างนะครับ เหมือนเช่นเคย เหมือนบอสตัวที่แล้ว ออกจากบ้านนี้เสร็จก็น่าจะผ่าน quest ละ วิ่งไปสนทนาก่อน Quest เสร็จสิ้นก็ยืนยันว่าเราผ่าน quest แล้วนะครับ ก็สำหรับ 3 quest แรกของเริ่มต้นก็ขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอกลับไปทำเก็บเลเวลผ่านทำ quest อะไรของตัวหลักผมก่อน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ